สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มาไลฟ์ให้ดูนะครับเป็นวันหยุดในตัวเมืองยะลานะครับรถรามีไม่เยอะนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศก็เงียบเงียบนะครับ อากาศดีนะครับวันนี้นะครับ ทุกที่ก็ไม่ค่อยมีรถนะครับ มองจากที่สูงไม่มีรถเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ ถ้าใครที่อยากจะมาสัญจรในตัวเมืองมาสะดวกคล่องเลยนะครับรถราไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับถ้าใครจะมาเที่ยวหรือว่ามาซื้อของได้สะดวกเลยนะครับรถราไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศดีนะครับวันนี้นะครับ มี รถไม่เยอะนะครับทุก เส้นทางนะครับ เส้นทางหลักและเส้นทางรองแล้วก็ในซอยอะไรก็ไม่ค่อยมีรถนะครับมีน้อยนะครับ คล่องนะครับดูได้เลยนะครับถ่ายจากที่สูงให้ดูนะครับ นั้นทางไปโรงพยาบาลนะครับทางนี้นะครับ แต่รถไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ก็ ถือโอกาสมาแสดงตัวตนนะครับคุยไปด้วยนะครับ แล้วก็ ให้รู้ด้วยว่าอยู่ไหนนะครับตอนนี้อยู่ในตัวเมืองยะลานะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ในตัวเมืองนะครับวันนี้นะครับรถราไม่ค่อยมีนะครับคล่องตัวนะครับไปไหนมาไหนสะดวกนะครับอากาศดีด้วยนะครับวันนี้นะครับ อากาศดีมากนะครับในตัวเมืองนะครับ รถรามีน้อยนะครับวันนี้นะครับใครที่จะสัญจรกันไปมาได้เลยนะครับเหมาะมากนะครับถ้ามาซื้อของหรือว่ามาเที่ยวได้เลยนะครับ เป็นวันหยุดที่ดีนะครับวันนี้นะครับไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับรถรามีน้อยมาก มากนะครับ วันนี้ก็มาแสดงตัวตนนะครับพูดคุยด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ